บ่มีหลาย
สวัสดีค่ะ สุขุสุคนมื้อนี้จะพามากินซอยจุอีกแล้วค่ะพบกับช่องของเจรอกคลองหลวงเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ค่ะเก่าจ้ะกินบอกอ๋อปีนซะเนาะ จะพึ่งนะอันนี้
กินจนชีวิตเหรอ
เออ เนื้อจ้ะ มาลองซิมเบิงก่อนเด้อ จิ้มเข้าไป
กำลัง
แบบนี้อ่ะ มากินซอยจุกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเป็นถาดคุณแดะ อืม ให้มากินซอยจุกับตำบักหุ่งลองเบิ่งเด้อกินเบิดซุอย่างมื้อนี้ค่ะ จะซิมเพิ่ง เริ่มแรกซิมตำบักหุ่งก่อนจ้ะ
ขวดเก่าขวดเดิมเจ้า แต่ว่ามื้อน่ะหมูสวรรค์ได้กัน
มานี่
ดี
เออ นี่ ดูดนิ้วไปพร้อมจ้ะ ไม่ธรรมดาเด้อ ซุ่มได้หนังสือเขาจะกินจังซี่นะคะ ให้จะแก้มผัก อีกผักชนิดหนึ่ง ผักอันนี้ มันแซ่บเดี๋ยว
เจ้าสิแย่ง
เอาเดี๋ยว
เอาเลยเอากินไว้นั่นล่ะ
ยังว่า
เออ
ผักนี่จ้ำแจ่ว มันจะสดไอ้น้ำเนี่ย ขอโทษที่คนที่บ่กินดิบนะจ๊ะเด้อ ตับหวานเนี่ย เรื่องอะไรนี่
Oh no.
แซ่บเด้อ
เสียอย่างหนึ่งมันต้องเหล่าขาว
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สุดยอดอีหลี ไผแขวบ่ดีกินบ่ได้เด้อเมนูนี้น่ะจะบอกให้ มันหยาบเด้ เฉพาะวัยรุ่นแล้วกับผู้คนที่แถวแขวดีเนาะจ๊ะเนาะ จิ้มแบบ นี่จังซี่เลย แซ่บ แซ่บสุดๆไปเลย อันนี้เขาก็ได้ผักแกล้มก็คือผักสลัดเนาะจ๊ะเนาะ แซ่บสุดๆ แล้วก็แห้ง อุ้ย อุ้ยมันเป็นคอเลย
เออนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะนอกจากพ่อเบิด
เมนูไก่จ้ะ ไก่กับแซ่บ ไอ้ผู้ชาย
เข้า
ฉันมักเขาผู้ชาย <laughs> ผู้ชายผู้ชายหล่อแฮง
รอได้ล่ะ รอเปิดแมสออกมาก็รอ
ฉันมักเขา ผู้ชายพี่น้อง
ฝึกงานนี่รอตัว
ผู้ชาย ผู้ชายขี่รถ ข้างหน้าหล่อแฮง มักเขาอะไรได้มั้ยนี่ มักอีหลีได้ มักเขา
แม่ ไปบอกน้องเอิร์ธเนี่ยยายหลอกมากกว่า
มัก
<laughs> น้องเอิร์ธอันขี่รถผ่านเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เฮ็ดหูหนูจ้ะ
เออน้องเอิร์ธฝึกงานอยู่เนี่ยอยู่อันฟาร์ม
มัก
อยู่ฟาร์มไหม โรงงานฟาร์ม
อันนี้บักหอยพี่น้องบักหอย หอยเชอรี่ นะคะ ผักสดสดสดจากสวนเลยเนี่ย
สวนเขาทำหาสวนนึง
เดี๋ยวร้านผัก
สวนอยู่นี่
ของสวน
สวนอยู่นี่จ้ะ สวนอยู่บ่ไก่แผกได้คือ มาเอาอยู่หน้าสวนเลย
มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างจ้ะ จากกระเบือยันเรือรบ ตำบักหุ่ง ตามด้วยไก่ค่ะ อร่อยมากเลย เรียบแหละ
แบบว่านอน
นี่ เนาะ อืม
ที่บ่ได้ตามที่สอง
มีความละมุนดีมาก อืม อืม แซ่บพี่น้อง มันปังมากบอกให้ อืม คือตำบักหุ่งคือ บ่ต้องห่วงความนัวจ้ะทุกคนจ้ะ นี่เดี๋ยว
ไปใส่
อืม
ฉันตอบมาจะแบบ จ้ะ
อืม
ข้อที่สอง
อืม ทุกคนจ๋าเบิ่งนะ มีเห็ดพร้อม กินเข้าไปเลยสแต็กเข้าไปค่ะ
Oh no!
คือแซ่บมากเลยนะทุกคน อืม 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 เนี่ย เอาเนื้อจุมาใส่เต็มตำบักหุ่งจุไอ้เนี่ย เนื้อจุ นี่เห็นไหม คนใส่น้ำตำบักหุ่งจ้ะทุกคน นะเรียกละข้าวค่ะ อืม ฟินอ่ะ ฟินมาก รสชาติคือได้เลย ปังแฮง นี่ ต่อค่ะพี่น้อง เห็ด เห็ด อืม มันมีอีหยังสู่ปลาแดกบ้านเฮาจ้ะ ผู้ชาย ผู้ชายที่เราทาง ก็ได้นะ ผู้ชายงานดีแฮง ผู้ชายคักอ่ะ ฉันมักเขา แซ่บ
ใช่โทรศัพท์ไปอยู่